ตะวันเริ่มลับขอบฟ้าแล้วพี่น้อง ตะเว็นเริ่มสิตกแล้ว ตอนนี้กำลังสิเร่ง เร่งเก็บงานนะคะ บรรยากาศหน้างานยามเย็น ใกล้สิเสร็จแล้ว เถ้าแก่สิเอาให้แล้วมื้อนี้ แต่ว่าปัญหาก็คือรถมันติด ป๋ายอดสายจวด อ้าวเหยียบ ป๋ายอดเลาวัยรุ่น ไป เดี๋ยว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  จวด โอ้ ของแท้ตัวนี้ เหลืออยู่คนละยี่ เอ้ย เหลืออยู่คนละสิบสี่เที่ยว สิครบคนละร้อยเที่ยวนะคะ โอ้ เยี่ยมเยี่ยม โอ้ ของแท้ของแท้ ตายจ่อย <laughs> อิ๊ว โอ้ มารอบนี้ป๋ายอดเปิดกระจกขับเลยวะ อ้าว เยี่ยมป๋ายอดเยี่ยม <laughs> อิ๊วแจ๋ว สุดยอด <laughs> อิ๊ว โอ้ของแท้เด้อนี่เด้ออย่านะ โดนสี่สิบดีกรีเข้าไปแล้วเปิดกระจกเลยนะ <laughs> อิ๊ว ป๋ายอด ของแท้ บรรยากาศยามเย็นเก็บงานใกล้เสร็จแล้ว คันเป็นรถสี่คัน ก็สิได้แบ่งกัน สิได้แบ่งกันคนละ จักเที่ยวคนละห้าสิบเที่ยว คันรถห้าคันคันรถของหุ่นสองคันก็แฮ่งแต่ได้น้อยอีกบัดนี้ ดีแต่ทีมงาน มีงานรองรับ สองคันกำลังดี เยี่ยม อย่ายอมแพ้ป๋ายอดเป็นเด็ดขาด <laughs> คำสั่งเมียตายจอย <laughs> โอ้ย สู้ป๋ายอดบ่ได้เลยว่ะ ตีเหล็กนี่ อ้าวป๋ายอด เยี่ยม โอเคค่ะ คลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศเก็บงานนะคะ งานปากบ่อ เราจะลุยให้เสร็จวันนี้นะคะ ขุดสระถมที่นะคะ ไว้พอกันคลิปหน้าวุ้นเส้นสายมัน สวัสดีค่ะ